คะจะเอาทับทิมกรอบ
ครับ ของหวานพี่น้องครับครับโอ้
นี้
แซ่บหลายพี่น้องครับของหวาน
อีกสองอย่าง
โอ้
เอา
ครับ แม่ค้าเพิ่นตักของหวานครับ
เอาอะไรวะ
แซ่บคักให้โอ้พี่น้องครับเบิ่งแหน่ครับ
เอาลูกพีช
เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้พี่น้อง
เป็นน้ำกะทิเนาะกลายเป็นน้ำกะทิ
ของหวานครับ ไม่ต้องตักเร็วเดี๋ยวแป๊บนึง
เธอเอาอะไร เอากินด้วยกันเหรอเอาอะไร
สั่ง เอาอีกนะ เดี๋ยวเรียกเอาเองก็ได้ดอก
ก็อย่าก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องเบียดมาหรอก
ถ่ายเอาอยู่เนาะ เอา3 นาที เพิ่งแม่ค้าเพิ่นเอาน้ำแข็งใส่ให้ครับ
เอาอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
ผมเอานี่ เอาพืชมันเผือกใช่ไหม
อืม
มันเผือกแล้วก็ข้าวโพดครับ ข้าวโพด แตงครับแตงกัวแตงไทย วุ้นเส้น ครับ
ก็ยำ
ฮะ
วุ้นเส้น
เขาเรียกอะไรเนี่ย
โบราณเขาว่าอะไรอ่ะ
วุ้นเส้น
สลิม
ครับ
วุ้นเส้น
<laughs> วุ้นเส้นล่ะก็วุ้นเส้นล่ะ วุ้นเส้นนั่นแหละยังกัมพูชานั่นล่ะ
เอาดูเส้นในเด็กสมัยใหม่
<laughs> วุ้น
เด็กสมัยใหม่ไม่รู้จัก
วุ้นเส้น <laughs> ครับ นี่ครับพี่น้องครับมันของหวานเพิ่นครับ
สลิมเรียกสลิม
สลิมบ่ไม่ว่าวุ้นเส้นสลิม
ใช่
สลิมโอ้แซ่บหลายพี่น้องครับพวกนี้ครับ
มันชอบเอาสลิมไปเปรียบเทียบกับสมัยนี้
ใช่
บอกว่าอันนี้มันมีอยู่มา100ปีขนมไทยโบราณ
อ๋อครับ จ่ายตังค์ยัง จ่ายไป
มันโบราณไงสลิม
โอเค
ใช่อย่าไปเปรียบเทียบไม่ใช่
<laughs>
บอกให้เด็กตลอดเลย
สลิมสลิม
ไปมันจะแข็งเดี๋ยว
ครับ นี่ก็เป็น ลูกตาลครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ทับทิมกรอบจ้า
ทับทิมกรอบนี่แหละครับ
อันนี้วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว ข้าวโพดอันนี้
มัน
มัน
ฟักทอง
ฟักทอง
แล้วเผือก
เผือก
สาคู
สาคู
แล้วช่องแตงไทยสลิม
ลอดช่องแตงไทยสลิม
ทับทิมเม็ดเล็ก
ทับทิมเม็ดเล็ก
แล้วก็อันนี้แล้วช่องสิงคโปร์
โอ้พี่น้องครับมีทุกอย่างนะครับพี่น้องครับนี่ครับลอดช่องสิงคโปร์มีพี่น้อง เป็นเฮ็ดร้านขายดีๆครับ โอ้พี่น้องครับเฮาไปต่อยอดไปขายอยู่บ้านเฮาครับช่วงหน้าร้อนสงกรานต์นี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าขายดีมากพี่น้องครับมาต่อยอดขายคือเพิ่นครับพี่น้องครับเป็นนี่แหละครับ นี่ครับเป็นขนมหวานครับพี่น้องครับขนมหวาน เป็นชุดครับใส่ถ้วยครับพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับ นะ เพิ่นขายเป็นถุงละ20 บาทนี่พี่น้องครับเบิ่งครับ แซ่บมากพี่น้องครับมาพี่น้องมา กินนำกันครับพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ หาอยู่จีวี3มาสมกบแล้วก็ช่องหนึ่งครับบ่าวกำธรบ้านส้มกบขอสวัสดีครับพี่น้องครับ